สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกๆคน แม่ส้มแป้นมาอวยพรให้ทุกๆคนเด้อค่ะ ขอให้เพื่อนเพื่อนพี่น้อง ทั่วไทยทั่วโลกเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ส้มแป้น แม่ส้มแป้นอวยพรให้ทุกๆคน ที่ไป กลับบ้านหรือว่าไปไสกันแล้วแต่ได้จ้า ขอให้เดินทางปลอดภัย ให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ทุกๆคน ร่ำรวยเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ใครที่ว่ารวยแล้วก็ขอให้รวยขึ้นไปอีกนะคะ พี่น้อง แม่ส้มแป้นมาหอดบ้านได้สองสามมือแล้วจ้า เวลาเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอ ให้ระมัดระวังในเด้อจ้ารถติดค่ะเก้เมื่อคืนนี้ก็ได้จ้า ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนรวยรวย ปังปัง คิดสิ่งไหนขอให้ได้สมปรารถนา ร่ำรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกๆคน ฝาก ฝากเบิ่งฝากแง่งกันในเด้อจ้า ขออวยพรให้ทุกๆคนจงสำเร็จ และ มีหน้าที่การงานดีๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ